สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่แดงอีกแล้วเนาะจ้ะ แม่แดงมาถอนเบี้ยไปลงถุงเนาะจ้ะ สิไปบ่งเบี้ย มาคัดเอาต้นใหญ่ๆงามๆ พิกัดก็อยู่ บ้านช้างใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีเนาะจ้ะ ตำบลนาทม บ้านแม่แดงสิอยู่บ้านช้างใหญ่ แต่ว่าพิกัดที่แม่แดงเฮ็ดอยู่นี่อยู่ตำบลนาทมเนาะจ้ะ อยู่ทางบ้านโนนสวรรค์นะจ๊ะ นี่แม่แดงก็ถอนไว้ใส่กระถางไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ คัดเอาแต่ต้นใหญ่ๆเนาะจ้ะ อืม อืม ตรงนี้แม่แดงยังบ่ทันได้ บ่ได้หย่อนยังทันได้คัดเอาเดะนี่จ้ะ ไปตรงพู้นยังบ่ได้คัดเลยจ้ะ นี่ต้นที่แม่แดงคัด ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ เลือกเอา ต้นใหญ่ๆ พอต้นใหญ่ออกไปต้นน้อยเดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่ใหญ่ขึ้นทีหลัง เราค่อยมาหย่อนเอาใหม่เนาะจ้ะ จ้ะพี่น้องงามบ่จ้ะ พิกัด อยู่ อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี บ้านช้างใหญ่นะคะ ทุกคน เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสี่ เจ็ดเก้าสอง เจ็ดห้าเจ็ดสองเนาะจ้ะ เบอร์โทรแม่แดงนี่ล่ะจ้ะ ศูนย์แปดสี่ เจ็ดเก้าสอง เจ็ดห้าเจ็ดสองจ้ะ โทรมาสอบถามได้จ้ะ อืมแม่แดงอัน เฮ็ดไม้โค้งไว้ ว่าฝนสิตกเนาะจ้ะ แม่แดงก็เลยเฮ็ดไม้โค้งไม้ไผ่ นี่เอาผ้ายางคลุมเลยจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ยามนั้นก็รื้อออกไปมัดไว้ทางพู้น ยามฝนสิตกก็ ดึงมาคลุมเลยจ้ะ อืม งามงามจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะพู้น เพิ่นน่ะ เป็นพันธุ์ ออสเตรเลียพื้นบ้านเราล่ะจ้ะ แต่ว่ายอดแดงเด้อพี่น้อง น้ำหนักดี พันธุ์นี้น้ำหนักดีจ้ะ ถามพ่อค้าที่เพิ่นเหมายูคาตัดไปขายเนาะจ้ะ เพิ่นว่าพันธุ์นี้น้ำหนักดีจ้ะ ปลูกยูคาก็ตลาดบ่ตันเนาะจ้ะ มีตลาดรองรับ งามบ่จ้ะ นี่แปลงนี้แม่แดงก็เพาะไว้ใหม่อีก อีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้ะ รุ่นนั้นใหญ่พอลงถุงแล้ว รุ่นนี้ก็ขึ้นมาใหม่ พอรุ่นใหญ่เบิดแม่แดงก็จะได้มาเอารุ่นนี้นะจ๊ะ มันจะได้ปะติดปะต่อกันนะจ๊ะ งอกดีเด้จ้ะ ประมาณเนี้ยจ้ะ ต้นกล้าก็งาม สดใส ถอนเบี้ยเสร็จแล้วแม่แดงก็สิไปบงเนาะจ้ะ
ถอนเบี้ยเสร็จแล้วแม่แดงก็สิไปบงเนาะจ้ะ
ไปบงไปปักชำเนาะจ้ะ แปลงนี้แม่แดงยังบ่ทันได้กอกดินไว้เนาะจ้ะ ทำความสะอาดอยู่ ถากหญ้าถากหยังออกอยู่จ้ะ มาเบิ่งแปลงที่แม่แดงกอกดินแล้วแม่แดงสิ บงเบี้ยมื้อนี้ล่ะจ้ะ นี่แม่แดงก็กาไว้อีกแปลงหนึ่งนะจ๊ะ กำลังใหญ่ อันนี้กอง แกบดำนะจ๊ะ แกบดำไว้ผสมกับดินเฮา นี่กองดินแม่แดง ปีนี้แม่แดงลงสิบเอ็ดรถ แม่แดงกับพยางคุ้มไว้ ยานฝนตกลงมายานมันเปียก เวลาเฮาสิกอกดินมันเปียกมันกอกหญ้ากอกบ่ได้นะจ๊ะ เฮาก็คุ้มไว้ฝนตกก็สร้างมันก็ดินเฮาก็บ่เปียกนะจ๊ะ แม่แดงก็คุ้มไว้ อันนี้แม่แดงกอกได้ ห้าหมื่นแล้วจ้ะ กำลังบง เป็นรุ่นๆสุดใหญ่แล้วก็มี นี่ที่แม่แดงพยางปิดไว้พยางดำ พยางดำปิดไว้ เพื่อว่าบ่ให้หญ้าขึ้น ถ้าพยางใสหญ้ามันขึ้นได้ พยางดำปิดไว้ หญ้าขึ้นบ่ได้ แล้วบัดนี้ ถ้าฝนตกมา ดินเฮาก็ยังบ่เปียกเนาะจ้ะ เพราะว่าพยางเฮาคุ้มไว้ เวลายามเฮาสิบงเฮาก็รื้อพยางออก นี่แม่แดงรื้อพยางออก แปลงนี้ก็ห้าพันต้นเนาะจ้ะ แปลงนี้ก็ห้าพันต้น แม่แดงรื้อออกสิบง สิปักชำ อันนี้ก่อนเฮาสิปักชำเฮาก็รื้อพยางออกแล้วเฮาก็ รดน้ำเปียกๆเนาะจ้ะ รดน้ำเปียกๆ อันนี้แม่แดงว่าท่านได้รด ท่านได้หดน้ำอันนี้หดหดน้ำแล้ว พ่อบ้านแม่แดงกำลังสิบง แม่แดงก็เลยมา ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ นี่เริ่มต้นใหม่นะจ๊ะปีนี้ มื้อนี้วันที่เจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะ เป็นเริ่มชุดใหม่นะจ๊ะชุดใหม่ของปี กำลังเริ่มสิได้แปะแล้วจ้ะ แปะกันจังซี่แล้วจ้ะ แล้วก็จะเล้าไม้ไผ่ เอ่อเฮ็ด เหน็บเหน็บรากมันลงไปลงไปเลยจ้ะ ก็ย้อนเบี้ยถอนเบี้ยมาไว้ ไม้ไผ่ จำแหลมเฮาสิแหลมไว้เนี่ย เวลาเหน็บเฮาสิเอาทางนี้เหน็บ เสียบลงดินเอาทางนี้เสียบ แปลงนี้ประมาณห้าพันต้น ห้าพันต้นเนาะพี่น้อง แม่แดงหดน้ำไว้แล้ว ยามมื้อเช้าย้อนเบี้ยถอนเบี้ยนะจ๊ะ คัดต้นกล้ามา ช่วงบ่ายก็ มารื้อปักชำ แปลงนี้ห้าพันต้นนะจ๊ะ เบิ่งวิธีปักชำนะจ๊ะ นี่พอพี่น้อง เอาเอาไม้ เออเอาไม้ใส่หลากมัน เน็บเน็บลงไป ประมาณ เส้น เอาลงดินประมาณหนึ่งเส้นหรือเส้นนิดๆนี่เนาะจ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่แดงจะบงเบียร์ก่อนนะจ๊ะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ อันนี้แม่แดงก็ บงได้ ได้พ่ออาทิตย์ไป ฮะ เออบงได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่จ้ะ ติดแล้วจ้ะ บงได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อันนี้ก็ หนึ่งอาทิตย์ ข้องนี่จะบงก้อนอยู่เนี่ย
ครึ่งเดือน
อันนี้ครึ่งเดือนเนี่ย แปลงนี่ครึ่งเดือนนะจ๊ะ แปลงนี่ก็หนึ่งอาทิตย์คือกัน หนึ่งอาทิตย์พร้อมกันเลยจ้ะสามแปลงนี่หนึ่งอาทิตย์ อันนี้ครึ่งเดือนพร้อมกันนะจ๊ะ
ต้นเดือนนึงนั่น
ไหน
โอ้หัวแปลงเดือนนึงสูงกว่า
โอ้
ประมาณยี่สิบมือตัวนั้น
นี่ประมาณยี่สิบมือนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ครึ่งเดือน เพราะว่าตอนนั้น แปลงนี้แม่แดงยังบ่ทันได้กอกดินเนาะแม่แดงก็กอกข้องนั้นก่อน ข้องนี้ยังบ่ว่างต้นยูคาแม่แดงยัง เอาไป เอาไปออกไปว่าเบิด พอเบิดแล้วแม่แดงค่อยมากอกที่หลังเนาะจ้ะ ได้ได้แปะที่หลังได้ได้ บงที่หลัง อันนี้ กอกดินก้อนกระเน็บก้อน ได้ยี่สิบวัน ยังบ่ได้ยังบ่ทันถอนหญ้าอยู่หญ้าขึ้นเต็มแล้ว ประมาณเท่าใดสิบ สิบห้าเส้นถึงยี่สิบเส้นเนาะ นี่ยี่สิบวัน อันนี้หนึ่งอาทิตย์ แม่แดงก็จะเฮ็ดไปเนาะเพราะว่า ใส่แรงงานเจ้าของก็เฮ็ดไปแน่เลี้ยงร้านเนี่ย ต้นทุนหน่อยเนาะจ้ะ เงินก็ เอาลงดิน กับซื้อถุงเนาะจ้ะ ค่าแรงกอกเจ้าของก็คอยเฮ็ดไป กอกไปได้ก็ ต้นกาใหญ่เขาก็เอามาเน็บมาปักช่ำ แบบนี้จ้ะ หนึ่งอาทิตย์ พอดีอีกอาทิตย์หนึ่ง แม่แดงก็กอกดินทา พอได้อีกอาทิตย์หนึ่งต้นกาแม่แดงใหญ่ พ่อพ่อบง แม่แดงกะ พากกอกดินมาบงก่อนจ้ะ ก็จะอยู่คนละข้างกับพ่อบ้านนะจ๊ะ พ่อบ้านแม่แดงอยู่ข้างนี้ ประมาณนี้แหละจ้ะ แม่แดงก็สิอยู่ฝั่งนี้อยู่คนละฝั่ง ประมาณนี้แหละจ้ะแปลงนี้ห้าหมื่น แต่แม่แดงก็บงยังบ่แล้วนะจ๊ะ อากาศมื้อนี้ก็ครึมครึม อากาศดี แถวบ้านแม่แดงยูคาหลายเลยจ้ะ ปลูกยูคากันหลายมันดูแลง่าย ตกปีมาเฮาก็ อยากขายก็ขาย อยากตัดไปเผาถ่านก็เอาไป เผาถ่านขายก็ได้ดีแล้วจ้ะ เฮาบ่ต้องตัดไปสดก็ได้เฮาตัดเผาถ่าน นี่แต่ต้นยูคาบ้านแม่แดง ต้นนี้แม่แดงกะ <laughs> เอาเม็ด ขึ้นห้อนขึ้นห้านขึ้น ดึงเอาเม็ดเมล็ดมาไว้แต่เพาะนะจ๊ะ แถวเขตแถวแดนนี่แต่ยูคาเลยพี่น้อง ยูคาเป็นไม้วิเศษ ตัดแล้วว่าตายยิ่งตัดยิ่งแตกเนาะจ้ะต้นเดียวตัด สามปีตัดสามปีตัดเนาะจ้ะว่าตายจักเทื่อ ไม้อื่นตัดเราตาย ใส่ได้เทื่อเดียว แต่ยูคาปลูกไว้ใส่ได้จนตายปลาก็แต่ยูคายังบ่ตายเลยจ้ะ <laughs> เป็นไม้ที่วิเศษ ปลูกเทื่อเดียว อยู่ได้ตลอดชีวิตเฮาใส่ได้ตลอดชีวิตการดูแล รักษาก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะจ้ะ ทิมทิมไว้ นี่บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังบ่ได้ใส่เลย ปล่อยไปตามธรรมชาติ สามปีได้ตัด ตัดแล้วแตกออกมาเป็นสิบ เป็นสิบต้น เฮาก็เลือกเอาบัดนี้พี่น้อง เลือกไว้เฮาสิไว้จากต้น เฮาก็ตัดซุ่มที่เฮาบ่เอาเฮาก็ตัดมาเฮ็ดฟืน เฮ็ดไม้เผาถ่าน ได้ถ่านอีก มื้อนี้แม่แดงก็มีเรื่อง จะมา รีวิวให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าแม่แดงจะรีวิวใหม่ให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แดงนำในเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็แค่นี้แล้วเนาะจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนได้ไปย่างพ่อใหญ่เต็ม
ครับสวัสดีครับ
<laughs>